กูไม่เคยกูไม่เคยชนะเลยวะ
ถ้าไม่ชนะแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบทำสกอร์ได้เราก็จะได้ปะวะ
น่าขอแค่ได้แต้มก็พอป่าวะ ก็คงเล่นไปเรื่อยๆเหมือนเบสบอลปกติแหละดูทรง
ไม่รู้ เออ
ขออย่างเดียวอย่าเล่นโง่ก็พอแค่นั้นแหละ
เกมรู้สึกว่าแผ่นเนี้ยเล่นยากครับให้คุณ
<laughs> ชอบ อ่ะน่ารัก
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันมัน
พีเจเสียสละเนี่ยไปขุดไก่ เพราะว่าพีเจไม่ได้เหล็ก
อืม
เพราะว่ากูอยู่แถวเนี้ยกูกูสามารถขุดไก่แล้วก็สามารถได้แร่เหล็กจากนี้ได้
ไม่เป็นไรเรานี่ เป็นผู้มีน้ำใจอยู่แล้ว
พีเจเสียสละอ่ะ
เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวพอกูมีคอมโบนะ
เอ้ยอย่ามาบังกูดิเฮียกูช่วยคุณอยู่
เดี๋ยวกูมีคอมโบเดี๋ยวกูก็รวยเองแหละไม่ต้องห่วง
เออนั่นแหละ ไอ้มึงอย่าเดินไปเดินมาดิ
ตอนนี้ไปหนึ่งกู เนี่ยเอ้ยตอนนี้ปลดอะไรไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอยากเดินไปเก็บเพชรหน่อยวะแต่เดี๋ยวค่อยเลยเดินแล้วกันฆ่าคน
เขียวเขียวเขียวมาเจมาดิมาดิ
ซับอยู่ ไปบ้าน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 กันนะกันนะ
ไปบ้านไปบ้าน
ขอฆ่าได้ไหมขอฆ่าได้ไหม
เอาดิได้จะเลื่อนโลมึงก็ฆ่า
ไอ้เหี้ยมัน
อุ้ยไอสัตว์
อย่าอย่าลงไปเยอะ
ไอ้เหี้ยตกตาย
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าลงไปเยอะไปคนเดียวพอลงไปคนเดียวพอ
ใคร
ไม่เดี๋ยวพี่
กูลงคนเดียวนี่
มึงไม่มีไพโลเหรอปืนไพโลอ่ะ
ใช้ไม่เล่าสามเมตรไอสัตว์
โอ้ยสามเมตรเลยเหรอ
ไปตรงกลางเดี๋ยว
เออ
น่าเดี๋ยวไปตรงกลางกับพ่อกลัวโอเคไหม ไปป่ะไปป่ะหรือว่าขอดาบก่อน
ไปดิ
อยู่เนี่ย
รอเหี้ย
เราพอได้สามเมตรก็คือถอยนะเราเราเราจะไม่อยู่แบบอยู่แบบยาวนะ
เลือดยิวมันช้าเราต้องถอยแล้วแหละ
ถอยดิเหี้ยรอเหี้ย
สิบห้าวิยืนรอได้ป่ะล่ะ
แต่มัน balance ก็ถือว่าเหี้ยนะก็ทั้งก็ดีด้วยนะ
ผมว่ามันแย่มันแย่มากเลยนะคุณ
ยืนคนละมุมเลยค่ะยืนคนละมุมเลยเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรก็ค่อยนี่ support กันเอาเอง
Diamond Guardian
The Diamond Guardian have app
แพ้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 เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไอ้ชิ้นนี่
มัน
hack ปะเนี่ย what
เฮ้ยมันมัน hack วะ hack ปะ
ใช่ปะ คิดเหมือนกูเลยแม่งยิงธนูแล้วมันตีมึงได้แล้วก็ตีกูได้พร้อมกันอะว้าว <laughs> Amazing
มึงมีของไรสัตว์
กลับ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  สามเมตรสามเมตรกลับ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 
กลับกลับ กูมีสี่เม็ด
กลับเลยกลับเลยกูกูมีสองเม็ด
โอ้ยเฮียฮิวอย่างเฮียเลยสัตว์
เฮ้ยเอ้ยกลับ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 อาเพชรไปด้วยกูจะไปตี diamond ไอ้ guardian diamond
ได้ได้ได้ ได้ เฮ้ยน้องขอบคุณมาก นี่น้องเขาเล่น support เนี่ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยมาเหรอ
เฮ้ยมาไอ้สัตว์เจเจมึงเอาไอ้มันเล่ามา
ไปมามามาเราเราเรา
เอ้ยมันแค่สามสามเม็ดเอง
เราคิดไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
แพ้ไปแพ้ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหตีโคตรไกลเลย
แพ้ไปดิไม่เอา ทำมาก่อนได้ปะทำมาก่อนทำมาก่อนไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคไม่ไม่กูยังงงไพโลอยู่
ไอ้คุณมันมันไม่ไกลขนาดนั้นคุณ
กูก็อยากลองเฉย
คุณ ถ้าถ้าคุณไพโลเปิดก่อนนะคุณจะได้เปรียบมากเลยนะถ้าเผาจนสุด
เอาไว้เฮียได้เปรียบหมดแหละตัวแม่งเผาได้เกียนมาก เฮียกดผิด
เอ้ยไอ้เหี้ยคุณแหลกว่ะเซิร์ฟอะไรวะเนี่ยเซิร์ฟ Japan วะคุณ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแหลกว่ะโอ้ยแหลก
แค่นี้พอละ
คุณเดินคุณเดินดีๆนะ
ดูดู มาดิ
เฮ้ยเลซี่
อย่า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 
เรียบร้อยตกตายเอ้ยไม่ตก
ก่อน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 
โอ้ย มันเป็นแหลกจังเลยวะ
น้องเขารอดไหมไม่น่ารอด
เซิร์ฟ เซิร์ฟ Japan คุณไม่รอดหรอก จริงๆควรจะวิ่งวิ่งกลับมานะแต่แต่น้องเขาวิ่งไปไหนไม่รู้
โอ้ยเฮียเซอ อยากลวงวะ ไหนก็จะตายแล้ว
เนี่ย
เออ
สองฟ้าแล้วกัน
มึงอยากเล่นอะไรก็เล่นไปเลย
ไอ้ที่นั่นมันมันคาดผีป่าวว่าเมื่อกี้เห็นปืนอยู่กับแบบ
อยากไปกลางวะไปดีกว่า
มาเลยกูอยู่กูอยู่กลาง เพราะต้องเราต้องคุมกลางแล้วไม่งั้นเราไม่เกิดแน่
อยาก อยากเผาปูดปูด
แล้วของมึงอัพยังไงวะอัพเกรดเนี่ยต้องฆ่าเหรอหรือว่าอะไร
หึ
ต้องฆ่าคนหรือว่าอะไรอัพเกรดของมึงอะ
เออมันจะมี stack ให้เว้ย ไม่เชิง stack เออเหมือนแค่มึงต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ
มามามา
เฮ้ยพวกมันนี่มันแพดอะไรแพดเล่นโบกันเหรอ
เล่นโบทุกคนเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่เจอแบบเล่นใจหมาแบบวิ่งวิ่งหนีแล้วก็ปา
เห็นหรอวะ
เฮ้ยเกือบตาย
เอ้ยเผาคือเหี้ย
ไปไป
มึงเผาไก่ไว้เหี้ยตรงนั้นน่ะกูสงสัยชิบหายเลย
ก่อนนะให้ให้ ให้กลับก่อนกลับก่อนไม่ไหวไม่ไหว กูโลมากเราบ้านบางมากอย่าลืม
อ๋อกูรู้แล้วมันเผาไก่ระยะเดียวอ่ะกูลืมไปเลย
มันมีอัพระยะใช่ไหม
ใช่ใช่กูลืมไปเลย
แย่จังน่าเศร้า
เกมเนี้ยคือตกตายก็คือตายห่าไปเลย
ความ balance ที่แท้จริงเหี้ย
balance มากไอ้เหี้ย Ender Pearl แบบปั๊บปั๊บปั๊บ
เราสิ่งที่ชดเชยไอ้นี่ไว้ชดเชยลูกโป่งก็คือสามารถกดซีวาร์ปกลับบ้านได้
โอ้
โคตรควายเลยเหี้ย
ของจะเชยเป็นของที่แบบ ขยะสวายยึดแหมนมาก อุ้ยมึงยิงเก่งเกิน ผมบอกแบบขั้นเทพ
เหี้ย
ยิงเร็วไม่เท่ามันเลย
ไอ้เมื่อไหร่ไอ้หอยนี่เมื่อไหร่มึงจะเอาออกสักทีวะ โคตรน่ารำคาญเลยหอยอะ
ไหนว่า stack กูไม่เห็นมีเลยเฮีย
ต้องเอาไพโลเผาเปล่าไม่ใช่แบบไอ้นี่
อะไรวะ
ต้องเอาปืนไฟเผา คุณต้องเข้าไปบวกไปบู๊แล้วแหละเฮีย
เออ เจอยู่ไหนอะ
กูอยู่นี่
อยู่
เดี๋ยวเก็บไปคนละโซนเลย
อืม
แล้วก็กลับบ้าน เพราะว่ากูอยากกลับบ้าน ไปทำ Ender Pearl แล้วก็ไปฆ่าแม่งเรียงตัวเลยทั้งนั้น
คุณยังมีจุดหนึ่งไม่ได้เก็บอะ
แต่ระวังนะกลับมาแล้วนะบอกไว้ก่อน
เออ
คุณรีบผมว่ารีบเก็บไว้รอดแล้วก็รีบกดวาร์ปกลับบ้านดีกว่าเหี้ย
เพราะมึงแหลกมากแพ้บอกแค่นั้นแหละ
ธนูลอยหลัง ว่าต่อบล็อกกันแล้วก็วาร์ปกลับบ้านไม่ดีกว่า
ถึงเปล่าวะ
เจระวังดิ
มั่นใจไงเลยวาร์ปไง
ไททันครับไอ้เฮ้ยเฮ้ยบอสเกิดบอสเกิดตรงกลางบอสเกิดตรงกลางไอ้เจ๊
กลางเหรอ
เจไปเลยไปปะ
เออบอสเกิดตรงกลางนี่แหละ
ไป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  กูไม่รู้ว่ากูวาร์ปอะไรเฮีย
เอ้ย รีบไปเลยรีบไปเลยก่อนมันจะฆ่า
เรื่องแค่ ลุมกูไม่หลายสัตว์
มึงระวังระวังการโจมตีบอสด้วย
โอ้เผาอย่างเหี้ยเลยสัตว์
ไอ้แพรรี่เบิร์นไปเบิร์น
คุณคุณดูคุณดูการโจมตีบอสดีๆนะคุณ
ตายตายหมด
สวยสวยฆ่าบอสเร็วฆ่าบอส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 รีบฆ่ารีบฆ่า
ไอ้เหี้ยเผา
รีบฆ่าบอส
ไอ้แพรรี่มึงเนี่ยมึงดูเรื่องตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่ามึงจะเข้าบ่วงเดี๋ยวนะมึง
รู้รู้
โหเลือดฮีฮิวโคตรช้า
ใช่แผ่นแผ่นนี้มันปรับใหม่คิวมันเลื่อนช้า
ชี้ เฮ้ยทำไมตีแบบ แหลกจังวะ
โอ้ย
คุณวะถ้าไม่ไหวคุณกดวาร์ปกลับบ้านไปเลย
เหี้ย
เร็วๆรีบฆ่าต้องรีบฆ่าแล้วมันจะมาแล้ว คุณไฮโลไปเผาดิคุณไฮโลไปเผาคุณไฮโลไปเผา
ได้ buff ได้ buff ไม่มาได้ buff ไอ้เหี้ย
ได้
มันล้าทันเหรอ
โดน ใช่ไงมันล้าทัน
เจเจหันมา
ธนูมันลอยเมื่อกี้ มึงต้องไปกันก่อนเมื่อกี้มึงไม่ได้ไปกัน
ไป กลับมากลับบ้านมันมันมันจะมีแรงเรามาก warp เลยมึง
กดวาร์ปกดวาร์ปเลยกดวาร์ปเลยกดวาร์ปเลย
warp มีมันมันแล้วมันแล้วมันอยู่กี่นาทีวะ
อยู่ประมาณสิบ ครึ่งครึ่งนาทีวะ
อุ้ยนานไป
เอาไอ้เหี้ยบัฟน้อยไอ้เหี้ย
อ๋อ หมา
โอ้เจไม่ว่ากูเยอะมากมึงเอาปะ
ฮะตอนไหนนะ
เปิด enchant ยัง
เอาให้เจก็ได้ให้เจดาบอีกมาล่อ
เปิดแล้ว ฮะ
เออเออเจเจกูมีสิบสองเมตรมึงมีเท่าไหร่
กูก่อน ก่อนมันรอมันรอแล้ว
ห่วย
อยากดูดิ
โอเคโอเค
พ่อมึงตาย โคตรเหี้ยเลย
ไปไปไล่ฆ่าเลยแต่
ทำนึง
อ่ะกูไล่ฆ่า
ว่าแต่ว่าต้องต้องต้องระวังนะเว้ยพวกพวกนี้มันเล่นใจหมา
ใช่ใช่อุ้ย
เรียบร้อย
เหี้ยโดนยิงขาดจะทำบล็อกเยอะขาดนี้ยังตกยังยังโดนยิงตกตายได้เลย
มึงเดินขอบไงไอ้เหี้ยมึงไม่
จริง
อืม
ได้เดินตรงกลาง
ใช่มันเกะกะไอ้เหี้ย
เอามึงเดินเดินขอบเถอะเดินตรงกลางเถอะไอ้เหี้ยมึงทำทางใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้ย
แต่ปั๊บมันแรงมากเลยนะต้องเพิ่มต้องเป็นยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์จริงเหรอ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของอาวุธเราอะ
โห แล้วบวกกับถ้าอัพ damage ตันนี่คือ จี จี มากเลยนะ
โอ้ยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หรอก
อาจารย์อาจารย์ทำดีแล้ว